สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมปราโมททุ่งปลือนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกสูตรปุ๋ยกับเพื่อนๆนะครับ ที่จะทำให้ต้นทุเรียนแตกยอดนะครับ แตกยอดงาม แตกยอดต่อเนื่องนะครับ ปุ๋ยชนิดแรกที่ผมใช้นะครับก็คือ ปุ๋ยหมักนะครับที่มีส่วนผสมของขี้ค้างคาวหรือมูลค้างคาวนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีปุ๋ยหมักที่มีส่วนผสมของมูลค้างคาวนะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้ ปุ๋ยมูลค้างคาวหรือปุ๋ยขี้ค้างคาวเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าขี้ค้างคาวหรือมูลค้างคาวนะครับ มีคุณสมบัติในการทำให้ต้นทุเรียนแตกยอดนะครับ แตกยอดแบบนี้นะครับ นี่ครับ ต้นทุเรียนต้นนี้ของผมนะครับ แตกยอดอย่างต่อเนื่องนะครับ ปุ๋ยสูตรที่1ก็คือใช้ขี้ค้างคาวหรือมูลค้างคาวนะครับ ปริมาณการใช้นะครับ ต้นเล็กก็ใช้ประมาณสัก2กำมือก็ได้นะครับ การใส่ก็เดือนละ2ครั้งหรือเดือนละ1ครั้งนะครับ ปุ๋ยสูตรที่2ก็คือ ขี้วัวขี้ควายแห้งนะครับ นำมาแช่น้ำนะครับ แช่น้ำประมาณ1อาทิตย์นะครับ1อาทิตย์หรือ2อาทิตย์นะครับจนขี้วัวเปื่อยนะครับขี้ควายเปื่อยแล้วก็ จากนั้นก็นำมาใส่ บริเวณทรงพุ่มนะครับบริเวณทรงพุ่มของต้นทุเรียนนะครับทรงพุ่มแบบนี้นะครับ ใส่ขี้วัวแช่น้ำนะครับขี้วัวหรือขี้ควายแช่น้ำนะครับ ปริมาณการใช้ขี้วัวหรือขี้ควายแช่น้ำนะครับ ก็ใช้ประมาณ ผมใช้ประมาณ2กะลานะครับก็คือตักนะครับเพราะว่าต้นทุเรียนต้นไม่โตเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้ปริมาณไม่เยอะนะครับ อย่าใช้เยอะนะครับใช้เยอะนี่อาจจะ ทำให้เกิดดินเค็มนะครับต้นทุเรียนตายได้นะครับ ส่วนปุ๋ยตัวที่3นะครับก็คือ พวกปลานะครับลูกปลาเศษปลาต่างๆนะครับเอามาทำเป็นน้ำหมักนะครับ หมักจนย่อยนะครับ หมักจนปลาย่อยเหลวนะครับ เหลวกลายเป็นน้ำนะครับ จากนั้นก็นำมารดบริเวณที่โคนของทุเรียนแบบนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆรดแบบนี้มาเลยนะครับ ของผมใช้จาวปลวกในการย่อยสลายลูกปลานะครับ ผมก็ใช้มารดได้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆใช้สูตรพอดอนนะครับมีกากน้ำตาลผสมเพื่อนๆต้องเอาไปผสมให้เจือจางก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำหมักที่ใช้พอดอนนะครับเขาจะมีกากน้ำตาลที่เข้มข้น ถ้าเพื่อนๆไม่ผสมน้ำนะครับให้เจือจางนะครับ ก็อาจจะทำให้ต้นทุเรียนตายนะครับเพื่อนๆครับ ผมใช้ปุ๋ยทั้ง3ตัวนี้พร้อมกันเลยนะครับ ผมใส่ประมาณเดือนละครั้งหรือเดือนละ2ครั้งนะครับ เนี่ยช่วงนี้ก็ประมาณเดือนมีนาครับหน้าแล้งนะครับ ทุเรียนก็แตกยอดดีนะครับ เนี่ยผมให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆลองเอา ปุ๋ยทั้ง3สูตรของผมนะครับ ที่ผมใช้นะครับ เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูกับต้นทุเรียนของเพื่อนๆนะครับ ถ้าต้นทุเรียนของเพื่อนๆนะครับไม่แตกยอดไม่งามนะครับ ลองใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะครับ ผมว่าได้ผลนะครับ นี่ครับเพื่อนๆลองดูนะครับยอดโอ้โหแบบ สีทองเข้มเลยครับแบบ ยอดสวยมากๆเลยครับเนี่ยครับโอ้โห ยอดแข็งแรงด้วยนะครับ ทุเรียนต้นนี้ผมเสียบยอดเองนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ